เทน้ำใส่แก้วรั่ว เติมเท่าไรก็ไม่เต็ม ทุ่มเทไปเท่าไรก็ไม่พอ เราควรอดทนในสิ่งที่ควรอดทน อะไรทนได้ก็ทน ถ้าทนไม่ได้ จนรู้สึกว่ามันฝืนตัวเองเกินไป หรือจนรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข ลำบากเหลือเกิน ก็ถอยออกมา การถอยออกมาไม่ใช่การตัดสินใจว่าเราอ่อนแอ เราแพ้ ไร้ความอดทน แต่เป็นวิธีปกป้องตัวเอง จากความรู้สึกแย่ๆเท่านั้นเอง การที่จะทนกับอะไรสักเรื่องหนึ่ง ให้พิจารณาดูด้วยว่า สิ่งที่ทนอยู่นั้นจะเกิดผลลัพธ์อะไรกับเราในอนาคต เราอดทนขมขื่น ยอมอดทนทั้งที่รู้ว่าเจ็บ ยังไม่มีเป้าหมายไปวันๆ ตอบตัวเองให้ได้ว่าทนไปเพื่ออะไร ทำไมต้องทน เจ็บปวดอยู่ทำไม การอดทนที่ไม่มีประโยชน์ คือการอดทนกับอะไรที่มองไม่เห็นปลายทาง ไร้เป้าหมาย คนเราชอบคิดว่าตัวเองไม่มีทางเลือก เลยต้องอดทน ทั้งๆที่ความจริง เราสามารถสร้างทางเลือกให้ตัวเองได้เสมอ อยู่ที่เรากล้าพอไหม ที่จะต้องยอมเสี่ยงกับทางเลือกใหม่ หรือจะยอมทนอยู่กับสิ่งที่ไม่มีความสุขตลอดไป ก็เลือกเอาเอง ไม่ใช่ว่าการอดทนไม่ดี เราทุกคนควรมีความอดทนไว้บ้าง แต่อย่าลืมว่าความอดทนต้องใช้ให้ถูกที่ถูกคน อดทนกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง หรืออดทนกับคนที่ไม่เห็นค่า ก็ไม่ต่างอะไรกับการเทน้ำลงแก้วรั่ว เติมเท่าไรก็ไม่เต็ม ทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่เคยพอ เก็บแรงไว้อดทนกับเรื่องที่ควร และคนที่ใช่น่าจะดีกว่า